รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอ เท่านั้นที่ฉันแน่ใจ โอกาสอย่างนี้ไม่ง่ายถ้าพลาดเธอไป เสียดาย รักไปแล้วหยุดรักไม่ไหว
เจ้ามีดีอะไร งัดออกมันเลย ไง ฤทธิ์เดชของเจ้าเนี่ย มีแค่นี้เองหรือ
โอ้ ยอย่านะ ว้าย ว้ายทำไมลงมามาน้อยจังวะ
อืม <laughs> อืม ไม่ต้องหรอก คนรุนแรงอย่างเธอ มันก็ต้องเจอคนเร่าร้อนอย่างพี่ ดูสิดูว่ามันมันแค่ไหน โอ้ โอ้
โอ้ย
นี่ นี่ นี่ทำไมหน้าทุเรศอย่างนี้
เอา
แกเอาน้องพอลลี่ของฉันไปไว้ไหน
ก็จำพอลลี่ไม่ได้หรือไงเนี่ยพอลลี่
อีกลูกหนึ่ง ดีนักใช่ไหม เอานี่ไปกิน ห้องหมอมิ่งอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ย น้าสมพร
ช่วยด้วย
โอ้ยน้าสมพร
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ยสมน้ำหน้า ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้วค่ะ
ถ้าไม่ช่วยไม่ทันนะ
โอ๊ย
สมพรต้องโดนพระพรหมจรรย์แน่ๆเลย
ได้แล้ว ไปแล้วค่ะน้าสมพร
เฮ้ย พวกแกเป็นใครกันแน่ จะไปไหน
บอกให้เง่อเหรอไปรีบไปค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ผมขอชำระความแค้นสักที เฮ้ยแค้นนัก นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สะใจยังคะน้าสมพร
เดี๋ยวขออีกดอก
ไปค่ะ ไปค่ะ ลองหยิบข้าใช่ไหม
ฉันบอกแล้ว ธรรมะ ย่อมชนะอธรรม
คุณชนคะ ฉันว่าได้เวลาแล้วล่ะค่ะ
จุ๊บแจง
ครับนาย
มือถือ
ได้แล้วครับ
ตกลงแกจะให้ฉันไปเจอที่ไหน
แล้วอย่าลืมของสำหรับยื่นหมูยื่นแมวด้วยล่ะ แล้วก็อย่าเล่นตุกติกไปบอกตำรวจเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้น แม่ของแกจะชะตาขาด
โอ้ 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่มิ่ง พี่มิ่ง พี่มิ่งเป็นอะไรครับพี่มิ่ง พี่มิ่ง
อะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นอะไรครับ พี่มิ่งเป็นอะไรครับพี่มิ่ง
โอ้
เป็นไงบ้างคะอาจารย์
ไม่มีสัญญาณจากเลขหมายที่ท่านเรียกเลยมันไม่บอกเลยว่าบ้านหมอผีอะไรว่าไม่มีวิญญาณเนี่ยฮะ
ฉันต้องถูกจองจำอยู่ในนี้อีกนานแค่ไหนเนี่ย
สัญญาณมาจากห้องนั้น ไป
เดินอ้อมไปทางนี้ค่ะ
วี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 
เออครับคุณลุง
เออให้ให้ลุงไปด้วยนะ
ไม่ได้ครับมันอันตรายนะครับ
ไม่ได้ ฉันไม่ปล่อยให้แกไปคนเดียวอย่างเด็ดขาด ฉันไม่ไว้ใจไอ้เฉินมันน่ะถ้าเกิดมันเล่นไม่ซื่อขึ้นมาแล้วแกจะทำยังไงฮะ อย่าลืมสิสองหัวดีกว่าหัวเดียว
งั้นก็ได้ครับ
คุณคุณวีกับคุณบรรลือต้องตามคุณนายกลับมาให้ได้นะคะ
อืม ไปครับ
พี่บรรลือระวังตัวนะ
จ้า
ตะวี ตะวีต้องรักษาชีวิตให้รอดนะลูกเราไม่อยากให้ตะวีเป็นอะไรไปอีกคนนึงนะ
ครับ
ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะระวังตัวด้วย
ครับ ไปครับ
พี่ เอ้ย อุสา แล้วหนูออนอะหนูออนไปไหนอะ
ยายออนออกจากบ้านไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วอะพี่บอกว่าจะไปตามเรื่องคุณนายจากพวกนักสืบอะ
โอ้โห นี่อาจารย์ว่า คุณนายต้องอยู่ในนี้แน่ๆเลยอะดังมากดังมากเป็นไง
ห้องล็อกอะค่ะ
เฮ้ย เออว่ะ
ยายออน ยายแสง
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันอยากออกไปหาลูก ช่วยฉันด้วย ตะเว
ได้ไหมพล
ยังครับแป๊บนึงครับ
ต้องเบาๆหมุนหมุนด้วย เอาไงอะ
ผมว่า เราใช้วิธีนี้ดีกว่าครับ
แบบไหน
แบบนี้ครับ
อ๋อ
พี่ตานี พี่พี่ เลิกกลัวได้เลยยายแสง
อุ้ยตกใจอ่ะ
พี่ตานีคะ พี่ตานีจัดการกับผีตัวนั้นเรียบร้อยแล้วเหรอ
อุ้ย เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะผีโหงพลายตัวนั้นเนี่ยไม่กล้าเข้ามาขวางเราอีกแล้วเจ้าค่ะ
เอ้า
แล้วนี่ เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ
พวกเราสงสัยว่าคุณป้าน่าจะอยู่ในห้องนี้ค่ะแต่ว่าประตูมันล็อกเข้าไปไม่ได้อะ
เอาเลย
เดี๋ยวตานีเนี่ยจัดการเองเจ้าค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เธอรักก็บอก รักก็บอก